ไอ้ต้าไอ้ต้าไอ้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง patchareepon chairatpondat นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการพับนกค่ะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ 1 คือดินสอ 2 ไม้บรรทัด 3 กรรไกร แล้วก็ 4 ก็เป็นกระดาษนะคะ กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษสีก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มวิธีตอนนี้เลยค่ะ ตอน นะคะก็ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอวัด เซนติเมตรว่าจะเอาใหญ่ขนาดไหนนะคะ ถ้า เป็น
เล่นไหมตา
ดิฉันนี่ฉันจะเอา 10 เซนค่ะ ก็ขีดไปเลยค่ะ
เล่นอะไรใช่ไหม
ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลำดับต่อไปก็
เล่น
ตัดค่ะ
เล่น
ใช่ มันก็ดู
อยากได้
แล้วเราก็จะได้ กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ ก็ ให้พับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบะออกค่ะ แล้วก็พับเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็พับตรงมุมนี้มามุมนี้นะคะ พับเลยค่ะ
ไม่หัวเทวะ
แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็พับเลยค่ะ ทำให้มันเรียบๆนะคะ
หัวเทวะไม่อะไรวะ
มันจะได้ดูสวยๆค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีสองด้านแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ อ้าตรงกลางออกนะคะ แล้วก็ให้พับลง
ถอยละ
แล้วก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
อ๋อคุณนั่นไงดีนะ
ไม่เล่นไปยัง
กรีดให้มันเรียบๆนะคะ จะได้ดูสวยๆ กดครั้ง หลังจากนั้นก็พับตรงนี้นะคะ เข้ามาในนี้นะคะ
ถ่ายเรา
ใครก็ได้หลักไม่เห็นทรมานแล้วนะ
แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับ อีกด้านหนึ่งนะคะ
กูยกเลยกูพับละ
เคยยินในภาพด้วย
มีเฟซไปเหรอ
เอ้ยทรมานเหลือเกิน
อ๋อตอนนั้นนะ
แล้วก็จะได้รูปเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนรูปว่าว ทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นก็ อ้าตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็พับไอ้ตรงรอยตรงนี้เข้ามาข้างในนะคะ พับอย่างนี้ค่ะ
เมื่อเป็นอะ ตอนซองตอนไม่ว่า
แบบนี้ค่ะ ก็จะเข้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับอีกข้างหนึ่งนะคะ พับเข้าทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากนั้นก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็พับเข้าค่ะ
แม่นอนอยู่แล้วว่า
แล้วก็จะได้รูปแบบเมื่อกี้นะคะ แต่ตอนนี้คือพับเข้าอย่างนี้นะคะ
ตอนไหนไปเข้า
หลังจากนั้นก็พับแบออกมาอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ
บอกว่า
หลังจากนั้นก็พับตรงนี้เข้ามาตรงกลางนี้นะคะ ทั้งสองข้างเหมือนเดิม ทำสองด้านเหมือนเดิมเลยนะคะ
เอาอะไรจะไปหา
เหมือนเดิมเลยนะคะ
แล้วทำไมเครื่องนี้มันดูดี
ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ นี้ค่ะ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะคะ ให้เราอ้าออกทั้งสองข้างเลยนะคะ มีสองข้าง อ้าออกทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาตรงนี้ กรีดให้มันสวยๆก่อนนะคะ คือครั้ง หลังจากนั้นก็พับตรงนี้ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ แล้วก็กรีดให้มันสวยๆค่ะ โอ้ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็แบตรงนี้ออกนะคะ มันจะมีทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นก็ แบปีกทั้งสองข้างของนกออกนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็กรีดตรงนี้ให้สวยๆ ให้เป็นรูปสวยๆนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นก็พับหัวนกนะคะ ด้านไหนก็ได้ค่ะ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ แล้วก็พับลงแบบนี้นะคะ ก็จะได้นกแล้วนะคะ แต่อยากให้ ทำปีกของมันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถ้าอยากให้มันสวยกว่านี้นะคะ ก็ทำปีกให้มันสวยๆอย่างนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นก3ตัวค่ะ อันนี้คือเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ อันนี้ทำก่อนแล้วค่ะ โอ้ยตก พอ จากนี้เราเป็น พวงกุญแจก็ได้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ